ค่ะสวัสดีนะคะมาเจอกันนะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ วันนี้นะคะก็ครอบครัวนะคะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะพ่อคอนแม่คอนนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่พรมณีนะคะแล้วก็คุณแม่ FC นะคะใจบุญทุกๆท่านนะคะคุณแม่จ๋าที่แม่พาไม่ได้เอ่ยออกนามนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณนะครับคุณแม่นางฟ้าทุกท่านนะครับแล้วก็คุณแม่พรมณีนะครับที่เสียสละกำลังทรัพย์นะครับ ให้ ต้นสับปะรดน้องได้กินนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนางฟ้าทุกท่านนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ FC นะที่ พ่อควานแม่ควานนะคะไม่ได้เอ่ยออกนามนะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่จ๋าก็พอดีว่านะคะก็มีนะคะคุณแม่ FC นะคะใจบุญนะคะทุกๆท่านนะคะคุณแม่จ๋าก็รวบรวมคะแนนนะคะก็ซื้อต้นสับปะรดนะคะมาแบ่งให้นะคะชาวช้างที่ตกงานนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่ FC นะคะทุกๆท่านนะคะคุณแม่แม่จ๋านะคะ ที่นะคะ มีใจนะคะเมตตา นะคะต่อน้องช้างนะคะที่ตกงานนะคะวันนี้ก็สองแม่ลูกนะคะแม่แตงโมนะคะกับน้องแหลมทองนะของเรานะคะก็ ได้สับปะรดกินแล้วนะคะคุณแม่จ๋านะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ FC นะคะใจบุญทุกๆท่านนะคะคุณแม่จ๋านะคะที่เมตตานะคะต้นสับปะรดนะคะให้น้องช้างนะคะก็ครอบครัวนะคะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ใจบุญนะคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะคุณแม่แม่จ๋านะคะที่เมตตานะคะต้นสับปะรดนะคะมาให้สองแม่ลูกนะคะ
หมูจ้าขอบคุณแม่ลูก
แม่โมจ๋าขอบพระคุณค่ะ
ลูกสวยละ
ขอบพระคุณค่ะ
คนสูงค่ะ คนสูงค่ะ
ค่ะ
หมูด้วยลูก
ขอเสียงด้วยค่ะแม่โมนะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่จ๋านะคะก็ เด็กชายมงคลชัยของเรานะคะก็ทานได้ทุกอย่างแล้วนะคะคุณแม่จ๋าไม่ว่าจะเป็นหญ้านะคะต้นสับปะรดนะคะก็ผลไม้นะคะหลายๆอย่างเลยนะคะน้องก็ทานได้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะน้องมงคลชัยของเรานะคะก็ ทานแบบอร่อยมากๆเลยนะคะคุณแม่แม่จ๋า ทานไปด้วยนะแล้วก็เล่นไปด้วยนะสำหรับเด็กชายมงคลชัยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคุณแม่จ๋าที่เมตตา นะคะก็ ชาวช้างตกงานนะคะอร่อยหรือเปล่าล่ะครับอ้วน อร่อยหรือเปล่าครับผม นะคะก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่แม่จ๋านะก็ขอให้นะคุณแม่ FC นะทุกๆท่านนะคะคุณแม่จ๋าก็ นะคะมีความสุขในทุกๆวันนะคะคุณแม่จ๋าอายุมั่นขวัญยืนนะคะก็ร่ำร่ำรวยๆนะคะคุณแม่จ๋านะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะคะคุณแม่แม่จ๋านะโอ้สองแม่ลูกนะคะก็ได้ต้นสับปะรดนะคะกินแล้วนะคะอร่อยหรือเปล่าครับผมหมูอ้วน นะคะหมูอ้วนของเราก็นะคะกินเก่งนะคะกินเก่งทั้งสองแม่ลูกเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะอุ้ยอะไรล่ะครับผม นะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ พี่อาร์มนะก็ ลงให้นะคะสองแม่ลูกนะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่แม่จ๋านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ FC นะคะใจบุญนะทุกท่านนะคะคุณแม่จ๋านะคะสองแม่ลูกก็ ได้นะคะได้กินไปอีกหลายวันเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ นะคะก็แม่พานะก็นะคะจำชื่อนะคะของคุณแม่นะคะไม่หมดทุกท่านนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะคุณแม่แม่นะคะคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะคุณแม่จ๋านะแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่พรมณีนะคะ แล้วก็คุณแม่อีกหลายๆท่านเลยนะคะแม่พาก็จำไม่ได้นะคะคุณแม่จ๋านะต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่จ๋าที่เมตตานะคะชาวช้างตกงานนะคะ ก็สำหรับนะครอบครัวนะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะก็ ตกงานนะคะก็สองเชือกเลยนะคะคุณแม่จะอร่อยหรือเปล่าครับ หนูอร่อยหรือเปล่าครับผม โอ้ยนะคะหมูอ้วนของเราก็ทานเก่งมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋ากินเก่งมากๆเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่ FC นะคะใจบุญทุกๆท่านนะคะ ก็นะคะได้สับปะรดนะคะ มาจากนะคะก็ คุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้นสับปะรดปันสุกนะคะคุณแม่จ๋าก็ กราบขอบพระคุณนะคะ แล้วก็นะคะขอบคุณนะช่องอาพลายวันชัยวันชัยด้วยนะคะที่เป็นสะพายบุญให้ชาวช้างนะคะก็ ตลอดเรื่อยมาเลยนะคะสำหรับช่องนะพลายวันชัยนะคะก็ครอบครัวแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะที่เป็นสะพานบุญให้ชาวช้างนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะช่องพลายวันชัยนะคะ อู้นะคะสองแม่ลูกก็โอ้ยได้กินไปอีกหลายวันเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่เมตตานะคะชาวช้างนะคะก็ครอบครัวนะแม่แตงโมน้องแหลมทองก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ อาจารย์เอ อะไรล่ะครับผมดีใจใช่ไหมล่ะครับได้สับปะรดกินแล้วนะฮะ ก็นะกินแบบอุ้ยอร่อยมากๆเลยนะคุณแม่จะดูนะคะอะไรล่ะครับผม ฮะหนู อร่อยหรือเปล่าเอ่ย ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่แม่จ๋านะคะ พ่อ เอากล้วยออกมา กล้วยนะก็ จากคุณแม่พรมณีนะคะเดี๋ยวก็อาจจะทำเป็นคลิปนะคะพ่อโพสนะคะป้อนสองแม่ลูกเลยนะคะหมูอ้วนกินกล้วยก่อนครับ วันนี้นะคะก็คุณแม่พรมณีนะคะแล้วก็คุณแม่ FC ใจบุญทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็โอ้เมตตาชาวช้างนะคะก็โอ้หลายเชือกเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ พอโพสถอดเสื้อเลย
ร้อนครับ
นี่นะคะพ่อขอบพระคุณคุณแม่
พรมณีนะครับขอบคุณอย่างสูงครับคุณแม่พรมณีนะครับที่
ค่ะก็ขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะคะ
มาซื้อกล้วยให้น้องนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับขอให้คุณแม่โชคดีมีความสุขครับไหลความทุกข์สมหวังดังประสงค์ คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้จำนงนะครับยังไงก็มอบน้องแตงโมกับหลานน้อยนะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณแม่นางฟ้าทุกๆท่านนะครับแล้วก็คุณแม่พรมณีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดูอ้วน ค่ะก็นะคะขอบพระคุณนะคะกล้วยหวานๆนะคะจากคุณแม่พรมณีนะอันสุกก่อนดีกว่าพ่อก็ยังเอาถุงนี้ดีกว่าพ่ออันนี้สุกเยอะแล้วนี่ก็นะคะถุงนี้ก็ยังไม่ค่อยจะสุกนะคะคุณแม่จ๋านะคะ ก็สองถุงนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่พรมณีนะคะ แม่โมจ๋าหมูอ้วนขอบพระคุณค่ะ
ครับลูกขอบคุณ
ก็ขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะคะคุณแม่จ๋า นะคะก็พ่อโพสนะแม่พาก็ทำการป้อนนะคะสองแม่ลูกนะคะก็สำหรับกล้วยหวานๆนะคะจากคุณแม่พรมณีนะคะ
มา มาแล้วมา มา
ก็ทั้งต้นสับปะรดนะคะแล้วก็ทั้งกล้วยนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ FC นะคะทุกท่านนะคะคุณแม่จ๋าที่นะคะแม่พาไม่ได้เอ่ยออกนามด้วยนะคะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
ข้ากันลูกขอบคุณค่ะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งๆนะลูกถูกหวยรวยเบอร์ ทำมาค้าขึ้น
นี่ ดูอ้วนอ้วน
การรุ่งเรือง
อ้วนหิวจัดนะคะแม่แม่จ๋าอ้วนอ้วนบอกว่าพ่ออย่าพูด
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
บ่อยหนูหิวแล้วนะครับพ่อครับ ก็กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ FC นะคะทุกท่านนะคะคุณแม่จ๋าสำหรับต้นสับปะรดปันสุกนะคะก็ครอบครัวแม่แตงโมหนองแหลมทองนะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่จ๋าแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะสำหรับกล้วยนะคะหวานๆนะคะก็ ให้สองแม่ลูกนะคุณแม่ก็
ขอบคุณค่ะ
แวะเข้ามาเมตตานะคะสองแม่ลูกก็ตลอดเรื่อยมานะคะก็ครอบครัวแม่แตงโมน้องแหลมทองก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่จ๋า ก็ขอให้นะคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะคุณแม่จ๋าจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะในหน้าที่การงานนะคะ
เนี่ย แม่ละบุญ ไปไกลนะอุ้มแม่ละบุญ
อายุมั่นขวัญยืนนะคะคุณแม่จ๋านะร่ำร่ำรวยๆนะทุกท่านนะคะ
มาเคลื่อนละบุญมามือไกล ครับแล้วครับแล้วครับ
ดูอ้วน <laughs> ครับก่อนโอ้ยแม่โม อ้วนเมื่อไหร่หนูจะมีเสียงละครับอ้วน นี่นะคะก็กินแบบอร่อยมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋าแม่แตงโมนะคะกับหมูอ้วนนะคะ จะเอกใกล้จะหมดหนึ่งถุงแล้วนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่พรมณีนะคะ เร็วๆพ่อเร็วหนูหิวแล้วนะพ่อ พ่ออย่ามัวลีลานะครับผมพ่อ อุ้ยแม่โมหนูเอาเป็นหวีเลยนะแม่โมพ่อพดก็ไม่หักให้เอ้ยแม่โมให้เป็นหวีเลยถูกใจแม่โมเลยใช่ไหมล่ะแม่โมฮะ
ของอร่อยนานๆครั้ง
อะไรเราฟังนี่นี่ฮะมาแกล้งแม่พาอีกแล
อะไรบนสูง บนสูงนะบน้สูง
ว
สูงก่อนบนสูงก่อน
บนสูงก่อนเลยเลยอ้วนโอ้ยดูแม่โม
บนสูง
โอ้ย ก็หมดไปนะคะหนึ่งถุงแล้วนะคะสำหรับกล้วยหวานๆนะคะของแม่
ครับอันนี้ไว้ตอนเย็นไม่ดีบ่
พรมณีนะคะ
นะเอาไว้ตอนเย็นไม่ดีบ่ยังไม่ได้
ก็เอาไว้ให้น้องตอนเย็นอีกหนึ่งถุงนะคะคุณแม่จ๋านะคะช่วงเช้านะคะก็พ่อพจน์นะคะก็ป้อนน้องหมดไปนะคะหนึ่งถุงนะคะก็ของคุณแม่พรมณีนะคะก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะคะก็อีกหนึ่งถุงนะคะก็อาจจะให้น้องในช่วงเย็นนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ก่อนลูก
เอาอร่อยใช่ไหมล่ะอ้วน หนูอร่อยใช่ไหมล่ะครับผม แม่โมจ้าขอบพระคุณค่ะแม่ FC ทุกท่านค่ะโอ
ครับลูก ค่ะสว้ย
ยค่ะ
ค่ะก่อนลูก
ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะคุณแม่จ้านะวันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ FC นะใจบุญทุกๆท่านนะคะคุณแม่จ้าสำหรับต้นสับปะรดปันสุกนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคุณแม่พรมณีนะคะสำหรับกล้วยหวานๆนะคะให้สองแม่ลูกนะคะ
หมดแล้วพ่อเอ๋ เดี๋ยวตอนเย็นได้กินไหมลูก อันนี้บ่มไว้ก่อน
อันนี้ก็เอาไว้ป้อนน้องช่วงเย็นนะคะคุณแม่จ๋านะคะก็สองแม่ลูกก็ทานไปนะคะหมดหนึ่งถุงแล้วนะคะหมูอ้วนขอบพระคุณคุณแม่ก่อนเลยๆอ้วน
ขอบคุณครับ
อ้วนขอบพระคุณครับดูแม่โมจ๋า
ครับเลย ค่ะก็ลูก
ขอบพระคุณค่ะ ก็นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะช่องเล็กๆนะคะแม่แตงโมน้องแหลมทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ